สวัสดีครับ วันนี้จะพา พี่น้องมาดู ตัว อัดสาย ไฮดรอลิกนะครับนี่ นะ เขาว่าเป็นเครื่องอัดสายไฮดรอลิกหรือว่าสาย อากาศนะครับ นี่ ปั๊มนะครับปั๊ม สายปั๊มลม ก็อัดได้นะครับสายไม่ว่าจะเป็นสาย ฉีดยานะ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูเลยวันนี้ นะผมสั่งเข้ามาใหม่นะครับนี่สั่งเข้ามาใหม่นะ นะสั่งตามออเดอร์นะครับ แปดฟัน นะครับแปดฟันยี่สิบตันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้วยราคา เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับ นะรวมค่าจัดส่ง เก้าร้อยบาทถ้วนนะครับนะ แล้วเรามาดูมาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับแม่แรงที่ ยกรถนะครับอันนี้ แม่แรงสิบตันนะครับ แม่แรงยกรถก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าแม่แรง อัดสายก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ยี่สิบตันนะครับเนี่ยนะ ยี่สิบตันครับ มันต่างกันขนาดไหนดูครับ นะมันไม่ได้เท่ากันนะครับแม่แรงเนี่ย นะไม่ได้เท่ากัน อันนี้แม่แรงยกรถสิบตัน ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้แม่แรง อัดสาย นะ ยี่สิบตันก็ประมาณนี้นะครับ นะ นะครับ นะอ้าวเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะ ไหนๆก็สั่งเข้ามาแล้ววันนี้ก็ ทำให้ดูเลยนะครับ นี่เรามาอัดสาย สายปั๊มลมนะครับสายปั๊มลม นะ นี่ วิธีทำ เขาจะมี สองอันมาให้แบบนี้นะครับ นะ ตัวนี้เราก็ ยัดเข้าไป นะ ยัดเข้าไปนี้นะถ้ามันแน่นมันยัดไม่ค่อยหลวมก็ มันฝืดมากเราก็ใช้มีด ปาดออกสักหน่อยนะครับ นะ มีดปาดออกสักเล็กน้อยนะครับ นะ นะครับเพราะว่า มันแน่นมาก มันก็เข้าได้ไม่ดีนะ เราก็ปาดออกนิดหน่อย นะครับ นะฮะ นะใช้มีดปาดออกนิดหน่อย มันถึงจะเข้าได้ดีๆนะครับ นะ นี่ ใช้มีดซอยออก สักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ วิธีใส่นะครับ ใส่เข้าไปนะ นี่ หมุนเข้าไปให้ลึกๆนะครับ นี่ หมุนเข้าไปให้ลึกๆประมาณนี้นะครับ นี่ก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป คือจะ ตอกลงนิดหน่อย นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ อัดเข้าไป นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย นะครับอัดเข้าให้ติดนะครับให้ติดตัวนี้นะให้ติดกันนะครับตัวนี้ นะ อัดเข้าไป หมุนเข้าไปให้สุดๆนะครับ นะครับประมาณนี้นะ นะ นะเราอัดเรียบร้อยนะครับเราก็ปล่อยลมออกนะครับพอปล่อยลมออกสปริงก็จะดีดกลับนะครับ ทีนี้เราก็มาดูครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับสวยงามไหม สวยงามไหมครับ นะ อันนี้สายปั๊มลมนะครับ นะสายปั๊มลม นะ นี่สายปั๊มลมนะครับ นะอัดได้ประมาณนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับนะ ถึงจะไม่งาม ก็ถือว่าผ่านนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยทำนะ เนี่ยผมเพิ่งเพิ่งเคยทำนะเพิ่งซื้อตัวนี้เข้ามาแล้วก็เพิ่งเคยเพิ่งอัดอันนี้เป็นอันแรกนะครับ นะถ้าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านนะ นะสำหรับท่านที่ เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ นะท่านที่ เป็น เอฟ ซี หรือพ่อแม่พี่น้องที่ เข้ามาดูคลิปนี้นะ ถ้าอยากจะทำนะ อยากจะเอาสายมาอัดนะครับ นะมีสาย มีหัวอัดแบบนี้แต่ไม่มี เครื่องอัดนะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับนะโทรมาก่อนนะครับ นะโทรมาก่อน นะครับโทรมาก่อนแล้วเอามาอัดได้นะครับ นะ ฟรีนะครับ ฟรีนะฟรีอัดให้ฟรี นะครับอัดฟรีนะ นะครับ มา ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ทำ หัดทำไปด้วยกันศึกษาไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งอัดเป็นครั้งแรกนะ แต่มีข้อแม้ว่าใครที่จะเอามาอัดเนี่ย อย่าลืมฝาก นะหนึ่งคอมเมนต์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้ด้วยนะครับนะ ก็จะมีสิทธิ์มาอัดฟรีนะครับ นะ นะครับใคร จะเอามาอัดก็เชิญได้นะครับเชิญได้เลยโทรมาก่อนนะ อย่าลืมโทรมาก่อนที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เก้าเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับศูนย์หกสาม สี่เก้าเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับโทรมาก่อนนะครับ นะ ถึง ค่อยเอามานะครับเพราะว่าบางทีผมก็ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ บางทีผมก็ไปนานะไปไร่ไปนานะ ไปทำธุรกิจ นะบางทีก็ไปหาอัดคลิป นะถ่ายคลิป ที่ต่างๆนะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ ใครที่ก่อนจะมาก็ต้องโทรมาก่อนนะครับ นะ โทรมาก่อนแล้วก็เอามาอัดได้นะฟรีนะครับอย่าลืมว่าฟรีนะ ฟรีฟรีอัดฟรีนะครับ นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ นะ ขอบคุณมากครับ